สวัสดีครับแตงโมครับ วันนี้เราเอา เจ้า Impact นะครับ เจ้า ชื่อน้องอะไรครับผมลืมจำไม่ได้ เอออีแฮบ <laughs> ทุกทีลืมชื่อลูก ชื่อน้องแฮมนะครับ มายิงที่ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบหลานะ ไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหลานะครับ จาก จุดนี้ที่วัด ไปจริงๆแล้วนะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหลาครับ วันนี้เราเราจะยิงผ่าน Side Shot อีกนั่นแหละ แต่ที่ยิงอย่างที่ทราบนะครับ คนที่เคยใช้ Side Shot เนาะ มันจะค่อนข้างรบกวนการยิงหน่อยนะครับ คือมุมมองการยิง เวลาเราใช้ถ่ายทำกับ เวลาเราใช้จริงๆมันจะไม่เหมือนกันเนาะนั่นแหละ ก็แต่ว่าเราอยากให้ผมอยากให้เห็น เวลาผมยิงไปเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันมันมันยังอยู่ในขีดกล้องอยู่นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมเอาขาซ้ายก่อนแป๊บหนึ่งฮะ ได้มาแล้วนะครับขาซ้าย เพราะอยากให้เห็น ไปด้วยนั่นแหละ ก็เดี๋ยว เราดูผ่าน Side Shot กันไปพร้อมกันนะครับ แต่ว่ากลุ่มกลุ่มที่คาดหวังอ่ะ ใช่ใช่วันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมใช้กระสุนอะไรผมต้องใช้กระสุนเอ่อตัว XF-MOLD นะครับ เพราะว่าปกติปืนตัวนี้จูนไว้ที่ เก้าร้อย เก้าร้อยเท่าไหร่เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะ zero ที่ยี่สิบห้าหลา ตัวปืน Setup Regulator Setup อยู่ในลิงก์ข้างล่างเนาะเดี๋ยวผม set up ปืนแล้วก็เดี๋ยว ให้ดูไปพร้อมกันเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ชิวๆแต่ว่าลมค่อนข้างแรง ดูจาก wind flag ฝั่งทางนู้นน้องวิลสันแต่เป้าเล็กมาก ผมเอาไว้น่าจะราวๆหนึ่งสองสามสี่สี่เป้าครับ ยิงเป้าละห้านัด ลองดูว่ายังไงเอ่อ ตัวนี้ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามัน ไม่ได้เป็นผล ที่ที่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ซึ่งการทดสอบเลยนะ วันนี้คือมันยิงสนุกสนานเฉยๆนะครับ ดูที่ว่า กลุ่มของ กระสุน pellet เนี่ย ที่ยิงจากปืนเดิมๆโรงงาน อันนี้คือปืนเดิมโรงงานมีทะเบียนถูกต้องนะครับลำเจ็ดร้อยมิล Mark ทู เก่าๆเนี่ย กลุ่มมันจะเป็นยังไง ที่ผมคาดหวังก็น่าจะประมาณเนี้ย ประมาณ สาม นิ้วถึง สี่ นิ้ว น่าจะโอเค แต่ว่า condition วันนี้ก็ค่อนข้างโหดร้ายนะครับ อ่ะ สนุกไปด้วยกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหก หลานะครับ ตีไปหนึ่งร้อยหกสิบแหละ ระยะนี้ไม่เคยยิงนะครับ ก็ลองดู pellet มันจะทำได้ไหมกับลมขนาดนี้นะครับ ค่า บี ซี ค่า อะไรก็ไปคำนวณเองนะครับ เออเคยยิงแต่ร้อยห้าสิบ หลานะครับ ในในโดบที่ผมทำไว้ อันนี้ก็ โดบที่ผมทำไว้นี่มันอยู่ราวๆ โฮเวอร์ประมาณ หกจุดหก มิลนะครับ ไม่รู้เขาเรียกมิลหรือเปล่า เรียกเป็นขีดอยู่นี่เนี่ย ผมจะลองโฮเวอร์ไปประมาณเลขเจ็ดแล้วกันเนาะแต่ระยะนี้มันจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะในใน ใน scope cam นะครับ แต่ว่าก็เอาเท่าที่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปตรวจเป้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ต้องห่วงยิงขำๆครับ ดู wind flag โหดๆนะครับ ผมจะโฮเวอร์เดี๋ยวผมจะยิงตรงเป้าตรงหน้าอกก่อนนะผมเอาเลขเจ็ด aim แล้วกันนะครับ เอาจุด ผมเบนไปทางซ้ายประมาณนี้เนาะจุดที่หนึ่งที่สอง เป็นจุดที่สามนะครับ ประมาณนี้ อู้ มันตกไปเลข แปดนะฮะ เจ็ดจุดเก้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยิง aim เหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมนะครับ ผมเอาเจ็ด ผมเอาเลขเจ็ด aim ไอ้ตรงเป้าลูกกระเดือกนะครับไอ้ตรงหน้าอกนะครับ แล้วขีดที่สามนี่เนาะเหมือนเดิมนะครับผม aim เหมือนเดิม ดูว่าลูกมันจะตกไปทางไหน ยิงเหมือนเดิมครับจนกว่าจะครบห้านัดนะ ลมโหดนะครับ condition นี้ เอา pellet นะครับไม่ใช่ slug นะฮะ อีกนัดหนึ่งครับ ปุ่มไม่ได้ไม่น่าเกลียดนะนั่นผมว่ากว่าจะกระสุนจะลอยถึงนะครับ โอ้ กลุ่มห้านัดนะครับนั่นน่ะ ผมว่าประมาณสี่นิ้วนะ ผมว่าน่ากลัวนะครับ กลุ่มขนาดนั้น เดี๋ยวผมผมดูดูดูก่อนว่า มันมันมันตกไปเท่าไหร่นะครับ อ่าเลขเจ็ดวางนี้เนาะ เลขเจ็ดวาง ผมเอาเจ็ดจุดห้าแล้วกันเจ็ดจุดห้าเป็นเพราะว่าเอาเอาจาก center แล้วกันนะครับ เพราะกลุ่มมันแตกไปประมาณนั้นเนาะโอเค เจ็ดจุดห้าเผื่อลมประมาณ หนึ่งขีดครึ่งประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ไปดูชุดที่สองครับ อันนี้เล็งแบบไหนดี เล็งแบบเผื่อๆเอาเนาะ กลุ่มกระสุนมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่นี้อายิงเพื่อ เขาเรียกอะไรอะ ยิงแบบใช้ใช้หัวใจยิงอะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ เผื่อลมมั่วๆตามภาษาผมนะครับ จุดทางซ้ายล่างนะครับ ยิงพยายามทำกลุ่มเฉยๆนะครับ ขำๆครับ โอ้ใกล้เคียงครับ เป้าเล็กมากเลยนะฮะ ฝีมือเราดีฮะ <laughs> กลุ่มสวยนะ ร้อยหกสิบหลานั่นน่ะ ปืนอัดลมนะฮะ เป็นเส้นเลยเป็นเส้นเลย อือหือ กลุ่มใช้ได้นะครับ ถ้านับสี่นัดเนี่ย ผมให้เกือบเกือบห้านิ้วอ่ะนะกลุ่มที่สองนะครับ จากที่มองด้วยสายตานะนั่นแหละครับ กับ condition ลมประมาณนี้นะครับปกติเขาจะไม่ยิงแล้วนะ เพราะว่า ปกติอะยิง pellet นะ ส่วนใหญ่เขาจะคำนึงถึงเขาเรียกอะไรพวก kill zone เนาะ ประมาณนั้นนะครับแต่นี้ยิงยิงยิงสนุกสนานยิงให้ดูเฉยๆนะครับ กับอยากให้เห็นใน side shot ด้วยว่าเรา aim ยังไงนะครับลมตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งนะครับไปขึ้นชุดที่สามครับทำไม ถึงบอกว่าผมค่อนข้างพอใจกับกลุ่ม ใหญ่ๆอย่างนี้ในระยะนี้นะครับ ร้อยหกสิบหลานี่มันไม่ใช่ใกล้ๆนะจะไปยิงอะไรร้อยหกสิบหลานะครับกับปืนลมที่มี muzzle velocity กันแค่นี้นะครับไม่ได้อวยนะแต่ผมมันฝีมือจริงๆ <laughs> ยิงสนุกครับยิงขำๆ เออ อาจจะได้ยิงแค่ อีกชุดนี้หรือเปล่านะเพราะว่าเป้ามันหมดแล้วเนี่ย อืม นั้นเดี๋ยวผมจะ aim ไปตรงตรงเป้าที่มันเป็น เป็นเป้าเป้าแรกที่เราตั้งใจ aim เนาะแต่มันมันมันลงไป ตรงลิ้นปี่ครับนั่นแหละโอโอเค ลมไม่ได้นิ่งเลยนะดูดิ ดู wind flag ฮะ ก็ยังโหดครับ เจ็ดจุดห้า อ่าราวๆนี้นะครับ อู้เข้าตรงกลางเลย เข้าตรงกลางไงฟุกนั่นน่ะ ฟุกนั่นน่ะผมไม่ผมไม่ได้ขี้คุยปกติผมคนถ่อมตัวอยู่แล้วครับ เข้าตรงกลางที่ aim เลยนะครับนั่นน่ะ ตรงลูกกระเดือกน่ะพี่เห็นไหมพี่เห็นนะครับนั่นน่ะ <laughs> มา สนุกดี โอ้ อันนี้เข้าผาวงครับ ผาวง เห็นเนาะ ผาวงเก่านะครับ ที่ผมไม่อยากยิงซ้อนกันเพราะว่านั่นแหละกลุ่มกลุ่มมันจะไปปนกัน แต่ว่าเรา capture ไว้ใน scope cam อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่ากัน อ่า ลูกไหนเข้าก่อนเข้าหลังก็ไปดูกันเนอะ โอ้ ลมนิ่งเว้ย อู้ เห็นไหมน่ะ เข้าไปแปะกันเลยอ่ะ สามนัดแล้วเนาะ ก็ยิงดีๆครับ อาศัยฟลุกด้วย สี่นัดครับ กลุ่มสวยนะเนี่ย กลุ่มสวยเนี่ย เวลายิงไม่กดดันเนี่ย อ่า มีลมครับ อู้กลุ่มก็สวย กลุ่มก็สวย ผมไม่อยากคุย กลุ่มสวยมากจริง จริง มันมีผ่าอันหนึ่งอ่ะ ผ่าเข้าไปตรงกลางเนาะ งั้นเดี๋ยวผมไปชุดต่อไปเลยนะ ชุดสุดท้าย เอาตรง ตรงเบ้าหน้าของวิลสันเลยนะครับ <laughs> ไป รันยาวๆฮะ ใช้หัวใจยิงเหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดที่หนึ่ง สอง สาม อันนี้ชุดที่สี่เนาะ โอเค จะทำให้ดีที่สุดครับ เจ็ดจุดห้า อู้ ออกขวาครับ ผมตื่นเต้นนะเนี่ย อู้ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้เป้าแล้วคุณจะรู้นะว่าเป้าแม่งโคตรเล็ก ผมไม่ได้ขี้คุยนะ ผมฝีมือดีด้วยนะ ดูสิ สามนัดแล้วนะครับ เข้าตรงไหนอ่ะ ใกล้เคียงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ่า อีกนัดหนึ่งครับ ลมไม่ได้นิ่งนะ condition นี้นะ โอ้ สวยครับ สวยเลย สวยนะครับพี่น้องครับ มาเดี๋ยวเราพาไปตรวจเป้าใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมโม้นะฮะ ไป เก็บอุปกรณ์แล้วไปตรวจเป้า วันนี้ผมยิงแค่นี้พอ ผมถือว่า ผมพอใจแล้วนะฮะ อืม ดูปกติผมยิงมุมนู้นแต่พอดีแดดของเงาต้นนี้มันบังนะครับ เลยขยับมา ตอนแรกผมจะยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไปไปมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหลา แม้แต่ตัวนี้เอง wind flag ก็ยังทำงานโหดๆอยู่นะครับ ก็ยังมีลมฮะ ยังมีลม อ่า ดูชุดแรกนะครับ ชุดแรกคือเล็งตรงนี้เนาะ aim มา แต่ว่าผมเผื่อลมมาทางนี้นะครับ ชุดแรก เอ่อ น่าจะมีนัดเนี้ยที่หลุดออกมานัดหนึ่งนะ ของชุดเนี้ย เอ่อ ชุดหมายถึงชุดที่สามนะครับ ผมยิงหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ชุดนี้ชุดที่สี่เนาะ ถ้าไปดูใน scope cam นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมวัดคร่าวๆ ตัวนี้เท่าที่ผมจำได้ มันจะเป็นนี่หรือเปล่า เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ แต่นี่มันกี่นัดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีชุดไหนผมยิงหกนัดวะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ อ่ะที่ผมดู สี่นิ้วก็ถือว่า <laughs> ไม่ได้สาระอะไรหรอก เทปเนี่ย พูดจริงเลยอะ เอาวัดแบบโง่ๆ ไม่ถึงสี่นิ้ว อันนี้ล่ะ ถ้ารวมกลุ่มอ่ะ เล็กกว่าสี่นิ้วนะครับ อ่ะ ถ้ารวมแม่งหมดเลย ห้านิ้วนิดๆนะครับ อันนี้กลุ่มนี้ กลุ่มนี้สองนะครับ ห้านิ้ว เห็นไหม เหมือนที่ผมพูดเลย ห้านิ้ว วัดสี่ สี่จุด สี่กับหนึ่งหุนนะ ประมาณนี้ สี่กับสองหุนดิ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เป็นชุดนี้นะ เอาแบบ ไม่เข้าข้างตัวเองนะครับ นี่มันอยู่ไม่ถึงสี่นิ้วนี่ เห็นไหม ยังเล็กกว่านะครับ ไม่ถึงสี่นิ้ว ถ้าปั้นดีๆนะครับ เนี่ย สามนิ้วกว่านะครับ แต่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 ชุดนี้สวยนะ ผมจำได้ว่าหนึ่งสองสาม สี่อันนี้แหละมั้ง เห็นไหม ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองนะ กับห้ามันก็จะหลุดมานี่ แต่ว่าอาทวัดจริงๆมันก็สี่นิ้วกว่านะครับ วัดแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะ ชุดนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ที่ผมทำได้นะฮะ กับอันนี้ผมไม่แน่ใจมันมันมันมีเข้าที่เดิมอันหนึ่งอะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหลาปืนอัดลม FX Impact ลำเจ็ดร้อยยิงด้วยกระสุน pellet นะครับ pellet ธรรมดา ลำ Smooth twist X นะครับ เป็นเป็นข้อมูลจะได้จะได้มีไอเดียในการยิงสนุกสนานกับกล้องกำลังขยายผมไม่ได้ใช้เยอะนะ ผมใช้อยู่แค่ไม่ถึงสิบแปดเท่านะ ตัวตัวตะกี้นะที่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 ผม ใช้มาตลอดนะครับถ้าถ้าซูมเยอะกว่านั้นคือซูมได้แต่ว่าเส้นเล็งมันจะกบหมดแล้วมันมันมันจะไม่ครบทุกเส้นเล็งนะครับโดยประมาณนี้ นะฮะ FX Impact ยิง กระสุน สิบแปด เกรน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ฟุต per sec นะครับ setup ปืนต่างๆนานาย้อนกลับไปดูในเทป ของน้องแหบเลยนะครับ สิบแปด เกรน pellet ผลก็ประมาณนี้ครับ ฝีมือครับฝีมือ <laughs> ออกมายิงสนุกสนานครับ แล้วก็ ใครจะ Subscribe ไม่ Subscribe กดไลค์กดไม่ไลค์อะไรยังไงก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาช่องเรา ทำเพื่อความสะใจอยู่แล้วนะครับ วันนี้วิวสันแตงโมวิวสัน แตงโมและน้องแหบในรถลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ